สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาค่ะ สูตรทำง่ายแบบบ้านๆ หน่อไม้กรอบอร่อยเข้มข้นเลยค่ะ เป็นเมนูที่ร้านข้าวแกงต้องมีค่ะ หลายคนชอบมากๆ แกงหน่อไม้นะคะ รวมทั้งแม่บ้านเองก็ชอบมากๆเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ มีเนื้อปลาดุก ห้าร้อย กรัมนะคะ ล้างและถูเกลือนะคะ ให้สะอาด ล้าง สองถึงสาม น้ำค่ะ หน่อไม้ดอง สี่ร้อย กรัมค่ะ กะทิ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใบโหระพา หนึ่ง ถ้วยค่ะ พริกแกงเผ็ด สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ใบมะกรูดฉีก พริกแดงเม็ดใหญ่หั่นแฉลบนะคะ แบ่งใส่กะทิ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ นำพริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ด สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมเลยค่ะ ค่อยๆทยอยเติมกะทิลงผัดนะคะ เหลือกะทิไว้นิดหน่อยนะคะ สำหรับเติมตอนจบค่ะ แกงไทยสมัยก่อนนะคะ จะต้องผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ผัดจนกลิ่นหอมได้ที่แล้วเราก็นำปลาดุกลงผัดค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผัดปลาสุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ หน่อไม้ดองนี่แม่ของแม่บ้านทำเองนะคะ ดองเองค่ะ สะอาดและปลอดภัยแน่นอน เติมน้ำสะอาดพอท่วมค่ะ ประมาณนี้นะคะ แม่บ้านขอย้ายไปใส่หม้อนะคะ เทใส่หม้อแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ต้มเคี่ยวให้เขาเข้าเนื้อเข้าน้ำนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ค่อยๆปรุงนะคะ อย่าเพิ่งปรุงทีเดียวเยอะ เดี๋ยวจะแก้ไม่ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ชิมดูรสชาติตามชอบเลยค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกแดง ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เติมกะทิส่วนที่เหลือที่เราแบ่งไว้นะคะ น้ำเขาก็จะพอดีเลยค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ แกงที่แม่บ้านทำก็จะน้ำขลุกขลิกหน่อยนะคะ ใครชอบน้ำมากก็เพิ่มน้ำสะอาดลงไป เพิ่มกะทิลงไปได้ค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ ต้องลองนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ ทำไม่ยาก มีวัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างค่ะ แต่ความอร่อยนี่อร่อยสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ